สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ วันนี้พบกับพับกบน้องสแตมและน้องสตางค์ครับ
มาเที่ยวน้ำปงครับ
ไปกันเลย
มาเที่ยวมอที
โควิดยังไม่หายเราก็เที่ยวกันแถวบ้านไปก่อนนะจ๊ะ ตั้งแต่โควิดเด็กๆก็ไม่ได้ไปไหนเลย มารู้จักเด็กๆกันนะจ๊ะ ไอตัวเสื้อสีเหลือง ตัวแสบตัวเล็กนี่ก็คือน้องสแตมครับ
เต้นบ่เต้นหนึ่งเพลงบ่
ขอเต้นโชว์หนึ่งกลุ่มครับ
เอาเพลงยัง ไปได้ก่อน
เดี๋ยวไปเด็ดดอกสีแดงเหรอ
บเดตอะ เดี๋ยวจะโต๊ะ มันสวยกับปล่อยมันอยู่บนน่ะบนต้นไม้นะคนอื่นพอพ่อง
เด็กๆน่าจะตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกบ้านเนาะ ก็เล่นกันไป
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
นานๆจะได้มาเที่ยวทีเราก็จัดไปคนละรูปสองรูปจ้ะ แต่ความจริงคือรูปเต็มเครื่องเลยจ้า เด็กๆก็เล่นโซนกันตามภาษาเด็กผู้ชายนะคะ ปีนนู่นปีนนี่ และก็ไอตัวเล็กก็เต้นอีกแล้วจ้า
แฟนมึงขอพับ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 ตอนนี้เราอยู่ที่
โมทีเชียงดาว
สวยไหมครับ
โมทีเชียงดาวจ้า ครับ
ตรงนี้จะเป็น บัวควาย
ลืมแนะนำชื่อน้องผู้ชายเสื้อสีขาวจ้า น้องเสื้อขาวก็คือน้องสตางค์ครับ สตางค์เป็นพี่สแตม สแตมเป็นน้องสตางค์ครับ พี่สตางค์ก็ชอบแกล้งน้องสแตมมาก พี่ทำอะไรน้องก็ทำตามพี่ทุกอย่างเลย เลี้ยวขาตัวเองก็สั้นก็ตามพี่เนาะ มาลุ้นกันว่าน้องจะถึงเมื่อไหร่นะ
โอเก่งมาก เย้
ผู้เล่ฮัมบะผู้เล่ฮัมบะ
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
ถ่ายรูปอีกแล้วจ้า พี่ตาตังเอารูปตอนเด็กมาแนบด้วย น่ารักไหมจ้า
ตรงไหนมันมีอะไร
ที่น้ำหอนหอนโผล่
มันเป็น ความทรงจำเหรอ ตรงไหนก็ ตรงตรงนี้ ตรงนี้น้ำพุ
รอตรงนู้น
เอ้ยไม่ใช่นางน้ำตก
ตรงนู้น
แล้วนี่อ่ะน้ำพุ
ห้างก่อนนะผู้อ้าง
ไม่น้ำพุอยู่ตรงนู้นนี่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 
ตรงนู้นหนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอัน
เออเออแม่นแม่นนี่ไงใสๆเนี่ยแม่นเนี่ย ฮะนะเออเนี่ย
มันแล้ว แต่แถวบนนู้นมันจะมามีเลยอะ
แต่คนนี้ไม่เคยมาเพราะว่ายังเด็กอยู่
ตั้งเสร็จแล้วไปที่รอบ
หลังจากรำลึกความหลังเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำโป่งกันจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาโห
อ๋อก็ได้มาอามือน่ะ อะไร เดี๋ยวกูต้องไปล้างเกลือล้าง ว้าวลวกไข่กูสุกได้เลยนะเนี่ย
ฮ้อนก่อ
บอกค่อยฮ้อนเท่าไหร่
อี
เราไปพอปอเพื่อนดอก มันเย็นขนาดเย็นจน
ลองอ่ะมาเชื่อ
มาเจ้าดู มาเจ้ามาแอลคนนี้
ในหมู่บ้านก็จะมีที่อาบน้ำเหมือนกันค่ะ แต่เป็นน้ำร้อนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นบ่อให้ตักอาบ ไม่ต้องแช่ ไม่ได้แช่ลงไปในแบบนี้นะคะ เด็กๆอยากลงไปแช่น้ำกันค่ะ แต่เราไม่ให้ลง เดี๋ยว แม่เขาดุเอา เพราะว่าเราแอบพาลูกเขามาเดินเล่น
น้ำจาก นี่ไงค่ะ
ปิ๊กทางนี้บ่ หรือปิ๊กทางเดิม
ตั้งเดิม
อ่ะปิ๊กทางเดิมก็ขึ้นมาตรงนี้
จะกลับกันแล้วครับ ระหว่างทางมีร้านลูกชิ้นจ้า เด็กๆก็หิวอีกแล้วจ้า แวะซื้อลูกชิ้นกันคนละสองไม้จ้า
หนึ่งสองสามสี่เรียง เดี๋ยวเริ่ม อ่าอ่าอ่า
มีตังก่อนนะ
ฮะพี่ดาเลี้ยง พี่ดาเอาเอาเลยพี่ดาเลี้ยงพี่ดาเลี้ยง
อยู่เนี่ยเนอะขายลูกจีน
เอออยากพี่บ้านบอก แปดหมื่น
หิวข้าวกะ
มึงหิวข้าว
อ่ะต้องสวัสดีงามๆก่อนถึงจะใจให้
อ้าว
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับอีกอะเข้าใจ
พี่ ฝากกดไลค์ต้องกดไลค์
อะไร
แล้วแต่เขากดไลค์
ไอหาหน้ามากินโชว์
โอ้แขนผมชนะ
<laughs> ฮอน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพยายามพากย์ให้มันสนุกกว่านี้ค่ะ บ๊ายบาย